พรรคเพื่อไทยมีการปราศัยบนเวทีบอกว่า ถึงแม้ว่าพรรคประชาชนจะได้เสียงเป็นอันดับหนึ่ง ก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสามแคนดิเดตนายกสองคนแรก ก็โดนคดี สี่สิบสี่ สส สมัยพรรคก้าวไกล อีกคนที่เหลือ เดี๋ยวเขาก็หาคดีมาให้โดนอีก อย่างเช่นแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ให้ได้เติบโต ไม่ให้ได้เป็นรัฐรัฐบาล ดูสิทุกคน เห็นไหม เขาดูถูกเสียงประชาชนขนาดไหน ส้มเราอย่าไปยอมนะคะ เอาให้ถล่มทลายค่ะ เอาให้เกินสามร้อยบวกไปเลย แล้วดูซิว่าเขาจะสกัดยังไงอีก และเหตุผลอะไรเขาถึงพยายามสกัดเราขนาดนี้ ถึงกลัวเราขนาดนี้ เพราะอะไร อำนาจมันหอมหวานขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงพยายามร่วมกันสกัดกั้นขนาดนี้ ถามว่าอำนาจที่คุณเคยมีมาที่คนโกงกินมาที่คนกินจนฉ่ำขนาดนี้ที่ผ่านมา มันยังไม่พออีกเหรอคะ คุณยังจะต้องการอีกเหรอคะ สิ่งที่คุณได้ไปอ่ะ กินชาตินี้ก็คงไม่หมดอ่ะ คุณจะเก็บไปไปทำไมอีกอ่ะ ทำไมคุณไม่นึกถึงส่วนรวมบ้าง คุณจะเอาอำนาจไปใช้อะไรนักหนา คุณจะเอาเงินไปถมอะไรนักหนา แค่นี้คุณยังไม่พออีกเหรอ มันต้องรู้จักอิ่มบ้างนะ การที่คนแอบกินแอบซุกซ่อนอะไรไว้อะ หรือว่ากลัว กลัวว่าจะโดนคิดบัญชีย้อนหลัง แฮ่แน่ ในเมื่อคนเรามันมีชนักติดหลังอะเนาะ มันก็ต้องทำทุกวิธีทางแหละ ให้คนที่จะมาทำร้ายเราอะ ไม่เติบโตอะไรประมาณนี้ปะ แล้วนิดนึงนะ พรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณก็โดนกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบน่ะ เล่นงานมาก็เยอะนะ ทั้งยุบพรรคสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะ ทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมือง ทั้งโดนจริยจริยธรรมทางการเมืองนะ ที่นายกเอ่ยนายกคุณสองคนน่ะ ก็โดนตัดสิทธิ์ เพราะเหตุผลเดียวกัน แต่คุณก็ไม่ได้นึกสำนึกอะไรเลย แล้วคอยโจมตีแต่พรรคประชาชนพรรคส้ม อยู่พรรคเดียว ซึ่งพรรคส้มเป็นพรรคเดียวที่ปกป้องคุณ เป็นพรรคเดียวที่พร้อมจะจับมือกับคุณ แต่คุณตั้งธงไปเลยทุกครั้งว่าคุณจะเป็นปฏิปักษ์กับส้ม ไม่เข้าใจ หมายถึงยังไง เตรียมจะจับกับน้ำเงินใช่ไหม แอบดีลกันไว้แล้วใช่ไหม ไม่เห็นว่าอะไรน้ำเงินเลย ทั้งๆที่เพิ่งทะเลาะกันมาแท้ๆ แต่ว่าแต่ส้มโคตรงงอ่ะ อันนี้งงเลย ยังไงเหรอ เกาะแสงส้มเหรอคะ แบบว่าตอนนี้เป็นพรรคอันดับสามไง เกาะแสงส้ม กะเหยียบส้มให้แบบว่าให้ได้ตัวเองมีแสงเพิ่มขึ้นอย่างนั้น ข้อดีตัวเองอะไรไม่มีเลยตั้งแต่ตบัดสัตว์คราวนั้น นโยบายที่ขายไว้ก็ไม่เคยทำได้สำเร็จ ไม่มีอะไรจะขายแล้ว เลยด่าส้มแทน จนทุกวันนี้ไม่รู้เลยว่านโยบายคุณคืออะไรบ้าง ล่าสุดมีแจกเงิน เก้าล้านเก้าคน อืม คิดได้ไงอ่ะ มัน มันไม่ไหวแล้วนะพรรคเนี้ย และคนเชื่อนี่ก็ยอมใจจริงๆ เอาเงินใครไปแจกอ่ะ แล้วคนที่ได้อะ เกณฑ์การตัดสินคนที่จะได้ตรงเนี้ย สุ่มแบบ แบบสุ่มเนี่ย สุ่มจริงๆไหม สุ่มแบบไหน น่าเชื่อถือพอไหม มันเละเทะไปหมดเลย คุณจะกอบกู้พรรคของคุณยังไง โดยที่ไม่ต้องโจมตีพรรคอื่นน่ะ เอาจุด จุดแข็งของคุณมาขาย แต่ตอนนี้จุดแข็งคุณก็ไม่เหลือแล้วแหละ ตั้งแต่คุณตบัดสัตว์อะ